เมื่อวาน <coughs> อาจารย์บุญมีถ้ำเต่ามา อาจารย์มีมา ถามท่านแล้วก็พาพระมาด้วยพาพระมาองค์ พระ อยู่ถ้ำเต่าเนี่ยปีเนี้ย สำเร็จแล้ว สององค์สำเร็จแล้วสององค์ เป่านกหวีดปี๊ดปี๊ดอยู่นู่น เอามา อยากจะเล่าให้ฟังก็เล่าเอาเล่ามา ก็เล่ามันนั่นไปแล้ว เอาย่อๆกว่านี้มันชักพูดมากเกินไปแล้วนี่ว่า มันชักฟังขัดขัดหูแล้ว สำเร็จบ้าอะไรแบบนี้ว่ะพูดน้ำท่วมทุ่ง เอาจุดสำคัญนะว่ามา ขณะนั้นเป็นยังไง ภาวนาพิจารณาอะไรจิตเป็นยังไง ก็ตอบมันไม่ได้ เฮ้ย ภาวนาไปจิตสว่าง พิจารณากระดูกกับผู้รู้กับกระดูกก็ไปทับกัน สว่างสบายคราวนี้เวลามองออกไปเนี่ยมันเหมือนกับ มองเป็นเงาเงาลางๆไปหมด เข้ากันได้กับเทศที่หลวงตาท่าน ดู หลวงตาท่านบอกใช่ไหม ตอนนั้นน่ะ เวลาจิตมันสว่างเต็มที่มองไปแทบจะ ลางๆไปหมดอะมอง สลมสลามองหินทั้งก้อนก็ยัง ลางๆไปหมดเนี่ยเป็นเหมือนท่าน แล้วท่านเข้าใจว่าท่านเป็นอะไรเนี่ย ผมไม่สำคัญอะไรเลยครับตอนนี้ นี่เราพูดกันเองนะ ไม่ได้พูดกับคนอื่น ตอนนี้ผมดูอยู่จุดนี้แหละครับหลีกเลี่ยงไปเรื่อยหลบเลี่ยงไปเรื่อย จี้เข้าไปท่านบอกผมตรงๆท่านเป็นอะไรแล้วเนี่ย ผมกำลังดำเนินอรหัตมรรคครับ คราวนี้ฟังนะจะพูดให้ฟัง ถาม ท่านตอบให้ตรง โสดาปัตติมรรคคืออะไร โสดาปัตติผลคืออะไร งงนะ สกิทาคามิมรรคคืออะไรดำเนินยังไงตอนนั้น สกิทาคามิผลคืออะไรจิตแสดงอะไรออกมา นั่นแล้วท่านโดดข้ามขั้นไปยังไงเนี่ย ภาวนาไปภาวนามาเป็นพระอนาคามีไปแล้วเหรอเนี่ย ก็ธรรมที่พระเจ้าบอกไว้ ธรรมนี้ต้องเป็นไปตามลำดับลำดับไม่มีการข้ามขั้นกันท่านข้ามพระโสดาไปไหน ท่านข้ามพระสกิทาคามีไปไหน ท่านไปถึงก็เป็นพระอนาคามีเลยนี่ ว่าเนี่ยดูท่าน ท่านพิจารณากายก็เป็นแบบนั้นพิจารณาเวทนามันก็เป็นใครได้สมาธิไปเวทนากับจิตมันก็แยกจากกันได้สมาธิมันก็แยกจากกันแต่มันยังไม่รู้เรื่องของเวทนานั้น แล้วก็ยังไม่ได้ย้อนมาดูเรื่องของจิตตัวเองด้วย ยังไม่รู้จักทั้งสองอย่าง ทั้งเวทนาทั้งจิตทั้งกายทั้งจิต มันสัมพันธ์กันยังไงมันเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างมันถึงให้ไอ้จิตดวงนี้ไปเกิดไปตายอยู่อย่างนั้น ยังไม่ได้หารายละเอียดตรงนี้เลย พอจิตสงบลงไปไอ้ราคะมันก็ดับในขณะนั้น มันไม่ได้ขาดสูญไปนะมันโดนระงับเข้าไปด้วยอำนาจสมาธิ จิตมันสว่างขนาดไหนมันก็เห็นมันแทบจะไม่เห็นอะไรเหมือนกัน การฟังเทศ ครูบาอาจารย์ไปจับเอาตรงนู้นไปจับตรงนู้นไอ้ตัวต้นเหตุทำไมไม่จับ ท่านฝึกท่านเป็นมายังไงบ้าง เพราะท่านว่ามอง จิตสว่างแล้วเห็นอะไรลางๆท่านถึงขั้นนู้นแล้วเราก็ถึงขั้นนู้นแล้วเห็นไหม กิเลสสวมรอยได้ทันทีเลยถือเอาทันทีเลยว่าตัวเป็นอย่างนั้นตัวเป็นอย่างนี้แล้วถึงขั้นนั้นแล้ว ท่านดูให้ดีท่านพิจารณาดูให้ดี พระโสดาบันเป็นยังไงบ้างความรู้ของพระโสดาบันเป็นยังไงทำไมถึงตอบไม่ได้ ท่านเรียนจบปริญญาเอกมาผมถามเลขแค่ป.1 ป.2 ทำไมท่านตอบไม่ได้ มันเป็นไปได้ไหม นั่นใครเห็นด้วยกับผมเห็นด้วยไหมถามว่าเห็นด้วยไหมเนี่ยที่พูดให้ฟังเนี่ย แกก็เฉยนะ ถ้าเห็นด้วยก็ไปทำตามนี้นะแนะให้ไปบอกให้ไปพิจารณาแบบนั้นแบบนั้น ถ้าไม่เห็นด้วยกันแล้วแต่สบายว่ะ แต่จะให้ผมรับอะไรผมไม่ยอมรับหรอก นั่นดูสิฟังเทศ เทศหลวงตาเนี่ยถึงได้บอกให้ฟังเทศหลวงตาเถอะ สุดยอด หลวงตาท่านเทศของท่านไปท่านก็บอกอยู่ขั้นนี้ขั้นนั้นขั้นนั้นแต่ไม่ได้พูดตรงๆจนก็ไปถึงขั้นนี้แหละ ขั้น กามราคะขั้นพระอนาคามีเนี่ยท่านถึงบอกตรงๆทำไม สงสัยทำไมท่านไม่พูดให้มันละเอียดไปหมดทุกอย่าง ท่านเอาไว้จับโกหกย้ำจับผิดคนมันไม่ได้โกหกนะพวกนี้ไม่ได้ตั้งใจโกหกหรอกตัวสำคัญอย่างนั้นจริงๆ จิต สงบเข้าไปเป็นสมาธิมันใช่เล่นไหนอ่ะ มันไม่ใช่เล่นเลยโอ้ยอัศจรรย์ กายเหมือนไม่ใช่เราเวทนาก็เห็นอยู่อย่างนี้สบายไม่ใช่เรา สำเร็จแล้วว่ะ เพียงแต่รู้แค่นี้เองรู้ว่ามันแยกกันเท่านั้นเองแหละเหรอสำเร็จแล้ว มันมาจากไหนมันคืออะไรมาทำไมเพื่ออะไร ดับแล้วดับไปไหน ทำไมถึงเกิดขึ้นทำไมถึงต้องดับไปรู้อะไรหรือยังเนี่ย ยังสักอย่างหนึ่ง นั่นเพราะปัญญายังไม่มี อำนาจสมาธิให้เห็นได้แค่นั้น กายจิตเวทนาแยกจากกันอยู่ แต่ปัญญายังไม่มีอ่านรายละเอียดไม่ได้ มันก็ยังไม่มีวันขาดกัน วันนี้พอไปฟังเทศท่านสิ ท่านพูดถึงขั้นนั้นแล้วกับตัวก็เป็นขั้นนั้นแล้วตายเลย ทำไมหลวงตาท่านไม่ค่อยพูด รายละเอียดนักแถว โสดาปริมรรคสกิทาคามิมรรค มรรคผลในสองขั้นเหล่านี้ทำไมท่านไม่พูดรายละเอียด ท่านเอาไว้ดูวันนี้แหละ ใครจำมาพูดใครสำคัญผิด ต้องพูดรายละเอียดไปเพื่ออะไรถ้ามันจะถึงขั้นนั้นมันต้องผ่านจุดนี้จุดนี้ไป ใครจะจบปริญญาตรีต้องเรียนจากนี้กอไก่ขอไข่1 2 3 4ไปเรื่อย ต้องพูดมันได้ละเอียดทั้งหมดเลยในตอนนั้นผมเรียนผมเริ่มเข้าชั้นมูล กอไก่ก็เอ๋ยกอไก่ไป ขอไข่ในล้าวไปนี่1 2 1 2 2 2 4อะไรก็ว่าไปต้องพูดได้ละเอียดดิเรียนมาอย่างนั้น ได้รับผลมาแล้วนี่จบแล้วป.1 เรียนมัธยมเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเรียนเตรียมเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น เข้ามหาวิทยาลัยปีแรกเป็นแบบนั้นแบบนั้นพูดต้องพูดได้หมด เลยข้ามไปเลยผมได้ปริญญาตรีมาป.1เรียนมันไม่ได้เรียนแล้วครับป.2 3 4เรียนไม่ได้เรียนแล้วครับได้เหรอ กิเลสมันสวมรอยเก่งอย่างนี้แหละ ไม่ระมัดระวังมากๆไม่เอาใจใส่ ฝึกซ้อมสติปัญญาจริงๆมันหลงวันยังค่ำ หลงได้ง่ายที่สุด มันไม่เคยเห็นเนี่ยจิตสงบเข้าไปแล้วมันไม่เคยเห็นมันอัศจรรย์ นี่ก็วิเศษแล้วเนี่ยแค่นี้ มันเลยไม่พ้นไงเราก็โทษว่ะ ถึงได้เป่านกหวีดกันเป็นแถวนะ ว่าในครัวบ้านตาดอะ เป่านกหวีดกันวันยังค่ำคืนยังรุ่ง มันก็อรหันต์นี่ก็ อรหันต์ อันนี้ท่านไม่ตัวท่านตัวพระเมื่อวานนี้ไม่ได้พูดนะพอท่านลงมาแล้วเนี่ย มันจะมีเล่าให้ฟังอีกท่านเล่าให้ท่านเคยถามกัน พอท่านถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย ท่านเห็นรูปสวยๆงามๆอะไรเงี้ยท่านยังมีความพอใจไหม พอใจครับ แต่มันอยู่คนละส่วนกัน นะ มันอยู่คนละส่วนกันยังไง ความพอใจอยู่ที่ไหนถ้าแกพูดให้เราฟังเราจะต้องจี้ถามอีกอะ ความพอใจมันอยู่ที่ไหนเนี่ย ถ้าไม่ได้เกิดที่จิตแล้วมันจะไปเกิดที่ไหนวะ ความพอใจมันเกิดที่ตาเหรอที่หูจมูกลิ้นกายเหรอไม่มี เกิดที่ดินน้ำลมไฟเหรอไม่ใช่เกิดที่ใจนั่นแล้วมันจะไปแยกคนละส่วนได้ยังไงคนพูดแบบนี้ถึงได้ว่า จิตตัวเองยังไม่รู้จักเลย ถ้าจิตตัวเองยังไม่รู้จักมันจะไปรู้จักกันมันจะไปรู้จักโสดาปัตติมรรคได้ยังไง โสดาปัตติมรรคหมายถึงรู้จักแล้วจิตกายเวทนาจิตธรรมรู้จักพอสมควรและพอตัวแล้ว เอาแล้วจับได้แล้วจับความจริงได้แล้วนะตรงนั้น โอ้หนังสาร สำคัญ กิเลสเนี่ยเห็นไหมเรา ละเอียดกว่าเราเก่งกว่าเรามากอุตส่าห์ทำมาได้ขนาดนี้แล้วกิเลสไปจับ หลอกได้เฉยเลย กิเลสมัดหัวเฉยเลยด้วยท่านสำเร็จแล้ว แล้วเราก็เชื่อจริงๆว่าเราอยากสำเร็จอยู่แล้วเนี่ย ปฏิบัติไประวังให้ดี เตรียมไว้นกหวีดนกแหวกเตรียมไว้ให้ดี เป่ากันอยู่นั่นแหละ วีดวอดวีดวอด บางองค์ก็เก่งนะ สำเร็จเป็นปีละสองครั้งก็มี ต้นปีสำเร็จไปแล้วว่าสบายแล้วผม กลับมาอีกทีปลายปีสำเร็จอีกแล้ว อะไรมันสำเร็จอะไรหลายครั้งหลายหนนักหนาวะ กราบเรียนให้หลวงตาท่านฟังแล้วท่านไม่รู้จะพูดอะไรท่านหัวเราะยังสำเร็จบ้าอะไรหลายครั้งหลายหนนักหนาท่านเนี่ยนะ ว่ะมีเหรอ อะไรท่านว่าอะไรนะใน พระสูตรต่างๆท่านจะว่ากิจที่ควรทำและทำเสร็จแล้วต่อไปนี้กิจเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่มีอีกแล้ว อะไรภาษาบาลีว่าอะไรเนี่ย กัปตังกรณียังนาปรังอิทตายาติปชานาติ กิจที่เราควรทำเสร็จแล้วได้รับผลเรียบร้อยแล้วต่อไปนี้ไม่มีกิจเพื่อปฏิบัติต่อจิตเราอีกแล้วนะ จบสิ้นแล้วอย่างงานนี้มันต้องจบเด็ดขาดไปเลย ถ้าจบแล้วไม่มีวันไปทำอะไรอีก ไม่ต้องทำอะไรเพื่อมันอีก มันทำท่านบอกไว้ต้องมารู้กี่คนกี่แห่ง ผมไม่ดูเองเนี่ยมันสำเร็จจนอยู่เรื่อย เดี๋ยวปีต้นปีสำเร็จแล้วปลายปีสำเร็จอีกแล้ว น่ากลัวมากกิเลสน่ากลัวมาก ฉลาดมาก แทรกซึมไปได้ทุกคนทุกแห่ง <coughs> ผู้ตั้งอกตั้งใจทำจริงๆแท้ๆมันก็หลอกไปได้เรื่อยๆ หลอกไปจนถึงอนาคามี พระอนาคามี เนี่ยกำลังทำพระอรหัตมรรคอยู่เนี่ยยังหลอกไปได้ถึงขนาดนั้น อย่าว่าอะไรเราท่านธรรมดา พระเจ้าจึงตรัสประโยคสุดท้ายเนี่ย อปมาเดนะสัมปาเดทะ ทุกอย่างท่านเราสอนไว้หมดแสดงให้ดูหมดเรียบร้อยแล้วตัวอย่างมีเพียบพร้อมหมด ถ้าเธอประมาทแค่อย่างเดียวหมดท่าเลย เธอต้องไม่ประมาทเท่านั้น ศึกษาให้รอบคอบไตร่ตรองให้รอบคอบไปทุกขณะ สิ่งนี้ละเอียดละออมากจิตใจของแต่ละคนเป็นของละเอียดละออมาก ประมาทไม่ได้ประมาทก็จะพลาด จมอยู่กับโลกกับสงสารนี่ ประโยคสุดท้ายเลยเห็นไหมสำคัญขนาดไหน ย้ำตรงนั้นเพราะทุกอย่างพร้อมหมดแล้วคำสั่งสอน ตัวอย่างได้เห็นแล้วอะไรอะไรมีพร้อมไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องตั้งตัวไว้ในความไม่ประมาทเท่านั้นจากนี้ไปนั่น ถึงเราจะไม่อยู่ก็ตาม ดับขันวันนี้ก็ตามถ้าเธอตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเธอไม่มีปัญหากับความอยู่ความตายของเรา ส่วนใหญ่ผู้เหล่านี้มันประมาททั้งนั้นเลย มันละเอียดนะความประมาทเป็นมันไม่ใช่อย่างหยาบๆแบบนี้มันเป็นอยู่ในใจนะ ได้ความสงบเข้าไปแล้ว เพราะประมาทเลินเล่อสำคัญไปเลยได้แล้วสำเร็จแล้วขั้นนั้นขั้นนี้ไปแล้ว พิจารณาสิ่งนี้ก็ยังไม่รู้เลย พอเห็น พิจารณากระดูกอย่างเงี้ย ท่านว่าท่านพิจารณากระดูกพอพิจารณาไปพิจารณามามันกับผู้รู้มันไปทับอยู่ด้วยกัน เจ็บจบแล้วเหรอแค่นี้เหรอ แค่นี้คือความรู้แจ้งแล้วเหรอ นั่น กิเลสมันสวมรอยละตอนนี้นี่รู้แล้วอ่ะ พอรู้แล้วแล้วเป็นไงหยุด ไม่ต้องพิจารณาแล้วจบแล้วเรา สำเร็จแล้วนะ อุบายกิเลสได้ผลเลย ทั้งที่กำลังจะดีอยู่นั่นแหละแต่ความประมาทเข้าแทรกไปนิดเดียว ไม่พิจารณาให้ละเอียดรอให้รอบคอบ ทบหน้าทวนหลังอยู่นั่นมันถูกแล้วเหรอจริงแล้วเหรอ ทำไมเป็นได้แค่นี้เหรอ ตรงตามท่านสอนไว้แล้วยังเนี่ย
พระอาจารย์แล้วอย่างพวกเราคนความรู้เข้าหาเก่งนี่เจ้าค่ะจะพิจารณายังไงเจ้าค่ะว่าไหนแบงค์จริงอันไหนแบงค์เก
ไม่มีทางรู้เลยนอกจากตัวเราเองเป็นไม่มีสิทธิ์รู้เลย
ไม่มีทางรู้เลยนะเจ้าค่ะ สมมติเราไปกราบครูบาอาจารย์เนี่ยเรารู้ได้ยังไง
ไม่มีสิทธิ์รู้เลยเขา ต้นพุทธกาลเลยเห็นไหมพระเจ้าตรัสรู้เสร็จปั๊บพอว่าจะไปโปรดปัญญวัคคีย์ ท่านแสดงตัวอย่างให้ดู ท่านไม่ได้เหาะเหอะไปลงนู่นสบายไม่ต้องเดินเมื่อยเราท่านเล็งเห็นแบบนี้แหละทำตัวอย่างให้โลกดูซะก่อนเนี่ยศาสดาเอก มีให้ดูตัวอย่างทุกทั้งหมดแล้ว เสด็จ พุทธดำเนินไป แล้วที่ไปเจอพราหมณ์เดินสวนทางมานะ ดูขนาดไหนพระเจ้าพร้อมทุกอย่างมหาบุรุษลักษณะ80ประการน่ะ ร่างกายพร้อมเห็นแล้วน่าดูหน้าเลื่อมใสอะไรก็ว่าไปเถอะนั่นพราหมณ์นั้นยังไม่รู้จักว่านี่คือพระเจ้าเลย ไม่รู้จักแล้วก็ยังไม่แล้วท่านเป็นใครอาวุโสท่านบวชเพื่ออะไรเราไม่ได้บวชเพื่ออุทิศให้ใครเรา เป็นพระสัมมาสัมพุทธะบอกตรงๆอย่างเงี้ยเราเป็นพระพุทธเจ้าเราตรัสรู้เองไม่เชื่อ เนี่ยไม่มีสิทธิ์รู้เลยเนี่ยท่านแสดงให้เห็นตรงนี้นะ ไม่มีใครมีสิทธิ์รู้ได้เลยนอกจากตัวเองปฏิบัติให้เข้าถึงธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา นอกนั้นไม่มีสิทธิ์รู้ไปอยู่กับพระเจ้าก็ยังไม่รู้จักท่านเลยเนี่ย ตัวอย่างในพระไตรปิฎกแท้ๆ ท่านจึงว่าไม่ประมาทสักอย่างเดียว อย่าประมาท ไปเห็นพระกโลกโส ก็อย่าเพิ่งประมาทท่านไปเห็น เข้าท่าเข้าทีก็อย่าพึ่งอย่าประมาทตัวเอง เห็นจะดีเพราะเหตุนั้นเหตุนั้นไม่ใช่อันนี้เห็นจะไม่ได้เรื่องเพราะเหตุนั้นเหตุนี้ไม่ใช่อย่าพึ่ง ถ้าเลื่อมใสก็เลื่อมใสไปศึกษาไปแต่ตัวเองทำตัวเองให้ได้ ตัวเองได้ดวงตาเห็นธรรมเมื่อไหร่เมื่อนั้นเห็นเรา ประตูเดียวเท่านั้น หมายถึงว่าบอกพระไตรปิฎกเป็นวิชาชั้นยอดที่สุดละ มีตัวอย่างบอกไว้หมดเลย พระเจ้าเป็นศาสดาชั้นเยี่ยมที่สุดแสดงไว้ให้ดูพร้อม อย่าเพียงแต่ไปเห็นพระพวกนี้พวกนี้แล้วก็สำคัญว่าดีอย่าแม้แต่พราหมณ์นั่นเห็นเรายังไม่รู้จักเรา ถามมาเถอะนะเอานกหวีดนกแหวดมาหรือเปล่า มาแจกกันเป่าเถอะเว้ย
ท่านอาจารย์นะคะแล้วท่านเหล่านั้นที่สำคัญตนว่าถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยเขาจะแก้ไขได้ไหมคะ
แล้วแต่ปัญญาคนเนี่ยแล้วแต่วาสนา ของแต่ละคนบางคนก็ดื้อไปเรื่อยยิ่งแย่ ก็พวกเนี่ย พวก ครูทั้งหกเราเทียบกับครูทั้งหกในสมัยพุทธกาลหรือศาสดาในสมัยปัจจุบันเยอะแยะไปหมด ก็สำคัญตัวว่าตัวเป็นผู้เยี่ยมแล้วนะ อันนี้ไม่แก้ไขอะไรเลย ถ้าใครแก้ไขตัวเองได้หมายถึงว่าเคยได้ พัวพันกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาพอสมควรแล้วรู้ดีรู้ชั่วแล้ว ถ้าถือไว้จนแก้ไขไม่ได้เลยก็มิจฉาทิฏฐิเต็มที่ มันมีทางรู้จักกันได้ยังไงพระโสดาเป็นยังไง ไม่รู้จัก มีคาพระอนาคาพระอรหันต์เป็นยังไงไม่มีทางรู้จักพระเจ้าเป็นยังไงให้ไปเห็นอยู่ตรงหน้าก็ยังไม่รู้จัก ท่าน แสดงให้ดูในต้นพุทธกาลครับแล้วก็มาเทศอีกไงผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา นอกนั้นไม่ชื่อว่าเห็นเราเลยอยู่กับเราขนาดไหนก็ตาม เพราะสิ่งนั้นเป็นที่ใจอย่างเดียว ไม่ได้เป็นด้วยกิริยาท่าทาง ไม่ได้เป็นด้วยชาติชั้นวรรณะไม่ได้เป็นด้วยเพศด้วยวัยไหนทั้งสิ้น เป็นที่ใจเท่านั้น เคารพเพราะเหตุนั้นเหตุนี้ก็เคารพไปแต่ใจดึงมันจะต้องเผื่อไว้หน่อยนึงเป็นเพราะนี้ไม่แน่ใจไม่เคารพท่านพูดดู โกโลโกโสมาก็ต้องเผื่อใจไว้หน่อยนึงไม่แน่ว่าท่านอาจจะปฏิบัติดีก็ได้มันจึงวางใจกลางๆอย่างนี้แหละ ไม่ได้หลง เคารพทุ่มเทไปหรือไม่ได้หลงรังเกียจดูถูกดูเหยียดหยันไปอย่างนั้นไม่ใช่ มัชฌิมาเห็นไหม เนี่ยมัชฌิมากลางๆ ท่านสอนดีเอาคำสอนท่านมา ปฏิบัติไป ดีเป็นในขั้นนั้น ในขั้นนั้นความรู้ของท่านยังมีดีแบบนั้นแบบนั้นเอาตรงนั้นปฏิบัติไปไม่เห็นผิด พวก คนฉลาด เขาเรียนจากใครก็ตามเถอะใครมีวิชาความรู้อะไรที่ดีของเขาเนี่ย เขาเรียนได้หมด พระโพธิสัตว์เนี่ยเวลาท่านบำเพ็ญบารมีเนี่ย จากเรา ใครก็ตามเถอะความรู้ดีกว่าเรา เราเป็นราชาอย่างเงี้ยแต่ต่อให้ไอ้คนจัณฑาลอะไรก็แล้วแต่เนอะถ้ามันเก่งกว่าเราเราจะประกาศเป็นอาจารย์ เพราะท่านหาความรู้จาก คนทุกประเภท ผู้ฉลาดเป็นอย่างนั้น นั่นต่ำต้อยด้อยฐานะกว่าเรา เอาก็ไม่ยุ่งกับมันแล้ว ไม่ถูก มันมีบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะรู้ดีกว่าเรา นี่ก็เหมือนกัน พระอะไรก็แล้วแต่เถอะ บังเอิญได้อ่านบังเอิญได้ยินอะไรก็ตามถ้าเจอของดีๆนะเอามาปฏิบัติได้อยู่ ไว้ตั้งข้อรังเกียจผิด ไปยกย่องชมเชยสรรเสริญหลงไปถ่ายเดียวผิดอีก หยิบมาของดีๆหยิบมา ของไม่ดีเอาวางไว้เป็นของใครก็ของมันไปสิ ของดีหยิบยืมมาใช้ได้อยู่ ไป
เก็บเป็นเพื่อนด้วยนะคะ ลงไป กับหลินคนนะ